สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆข่าวสามสีออนไลน์ทุกคนนะคะ อยู่กับผมพบข่าวสามสีเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพราะนี่คือสามสี RECAP เราจะมา recap ทุกข่าวร้อนข่าวแรงที่เกิดขึ้นในรอบวันของวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศคลิปนี้คลิปเดียวไม่ตกข่าวไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอน recap คลิปดังปังไม่ไหวแม่ มาเริ่มต้นที่กันที่ข่าวแรกค่ะ กับข่าวของสาวสวยสุดฮาคนนี้แจ็คกี้ชาคลีนค่ะ ล่าสุดที่ส่งคลิปเข้าประกวดลูกสะใภ้แม่กุ้งของพี่เกรทวรินทร์ไป นางก็ทำคะแนนต่อเลยค่ะ โดยการหอบช่อดอกไม้ช่อโต ไปเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์พี่เกรทวรินทร์เรื่องราวของผู้สมัครท่านนี้จะเป็นยังไง ไป recap กันหน่อยครับไป
หอบดอกไม้ช่อโตเกรทวรินทร์หลังลงชิงตำแหน่งลูกสะใภ้ร้านทอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์แบบชนิดที่ว่าสื่อไหนก็ต้องลงช่องไหนก็ต้องเล่น กระเพื่อมวงการบันเทิงแบบสุดๆ กับการประกาศตามหาลูกสะใภ้ร้านทองหวังเงินไทยของเจกุ้ง แม่คนเก่งของหนุ่มเกรทวรินทร์โดยมีสาวแจ็คกี้ชาคลีนที่หลายคนรู้ดีว่าปลื้มหนุ่มเกรทเอามากๆงานนี้นางเลยขออัดคลิปลงชิงตำแหน่งลูกสะใภ้ไปด้วยอีกหนึ่ง ล่าสุดสาวแจ็คกี้ไม่รอช้าค่ะ ขอทำแต้มต่อ ก่อนวาเลนไทน์ครั้งก่อนฝ่ายชายหอบดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ ครั้งนี้ฝ่ายหญิงขอเป็นคนเอาคืน โดยที่แจ็คกี้หอบดอกไม้ช่อโตไปให้หนุ่มเกรทพร้อมพูดว่า Happy Valentine นะคะ อันนี้ฝากให้แม่กุ้งด้วยนะคะ จะถึงหล่มสักไหมคะ ของขวัญวาเลนไทน์สำหรับหมายเลขอื่นๆ ก็ต้องเร่งทำคะแนนกันนิดนึงนะจ๊ะ โทษทีจ้ะหมายเลขสามเจ็ดห้านำโด่งแล้วจ้า งานนี้ทำเอาหนุ่มเกรทวรินทร์ยิ้มหน้าบานพร้อมบอกว่าแจ็คกี้ ขอบคุณมากๆนะ Happy Valentine นะ งานนี้แฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์ถูกอกถูกใจและคอมเมนต์กันรัวๆ เชียร์ให้สารนี้ถึงแม่กุ้งเร็วๆ หวานก่อนใครขนาดนี้เฮียเกณฑ์ว่าไงดีอ่ะ จะเปิดใจอะไรยังไงหรือเปล่า ปล่อยผ่านมาได้แล้วนะ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสามเจ็ดห้าอย่างสาวแจ็คกี้ชาคลีน คือตรีตาจองและคะแนนนำโด่งเวอร์
เห็นอย่างนี้แล้วผู้เข้าประกวดหมายเลขอื่นอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ เพราะว่าแจ็คกี้ชาคลีนผู้เข้าประกวดหมายเลขสามเจ็ดห้านั้น คะแนนใจนำไปอีกหนึ่งกลุ่มประกาศจากกองประกวดค่ะ เหล่าสหายผู้กองฟังข่าวนี้จะยินดีหรือว่าแอบอิจฉาดี เพราะว่ามีโมเมนต์ที่เคยเอารูปของตัวเองไปแปะคู่กับสหายผู้กองเออดิฉันเคยทำนะคะ แต่ก็ขอแสดงความยินดีกับฮยอนบินแล้วก็โซนเยจินด้วยนะคะที่ประกาศแต่งงานแล้วค่ะ Congratulations ค่ะ
เตรียมเช็ดน้ำตาก่อนฟังข่าวนี้ หลังจากที่ใครชอบแปะหน้าตัวเองคู่กับสหายผู้กอง พักได้พักเด้อ เพราะว่าตอนนี้นั้นทางต้นสังกัดของฮยอนบินได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าฮยอนบินจะมีงานวิวาห์กับซนเยจิน โดยที่ฮยอนบินได้เขียนข้อความด้วยลายมือและโพสต์ลงบนอินสตาแกรมต้นสังกัดมีเนื้อหาว่า สวัสดีครับผมฮยอนบินครับ ทุกคนสบายดีไหม สำหรับแฟนๆที่ห่วงใยและมอบความรักที่ยิ่งใหญ่ให้ผม ผมต้องการที่จะบอกคุณก่อน เกี่ยวกับการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิต ดังนั้นผมจึงได้เขียนออกมาเช่นนี้ หลายคนคงเดากันได้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ อยากบอกเรื่องการแต่งงาน ผมได้ตัดสินใจเรื่องที่สำคัญและก้าวไปอย่างระมัดระวังกับบทบาทที่สองของชีวิต ผมสัญญาว่าจะทำให้เธอหัวเราะเสมอ เราจะก้าวเดินไปด้วยกันในวันข้างหน้า ด้วยสายตาที่อบอุ่นและความรักที่คุณส่งมาให้ถึงผม ตอนนี้ผมคิดว่าคุณจะยินดีและสนับสนุนก้าวแรกของพวกเราทั้งสองคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงจนกว่าเราจะได้พบกันและทักทายกัน และหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ พร้อมกันค่ะกับทางซนเยจินนะคะ ก็ได้โพสต์รูปลง อินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นใน ไอ จี ส่วนตัวของเธอเช่นกันค่ะ เหล่าศิลปินนักแสดงและแฟนคลับนะคะ ก็ต่างมาแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะคะ แล้วก็แฟนๆที่แล่นเรือจากซีรีส์ Crash Landing on You ปักหมุดและหัวใจฉุกเฉินก็มาแสดงความยินดีกับเธอนะคะ ทั้งคู่ยอมรับค่ะว่ามีการคบหาดูใจกันมาราวสองปีแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยปฏิเสธความสัมพันธ์จนมีภาพข่าวจากสำนักข่าวหนึ่งนะคะหลุดออกมา แล้วก็ออกมายอมรับในที่สุดค่ะ ทั้งคู่ยอมรับว่าคบกันมาแล้ว แปด เดือนค่ะ ก่อนที่จะยอมรับอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วก็วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ประกาศแต่งงานก็ใช้เวลาเป็นเวลา หนึ่ง ปี เก้า เดือนเกือบ สอง ปีนะคะอ่ะยังไงข่าวสามสีออนไลน์ก็ขอแสดงความยินดี congratulation นะคะ กับฮยอนบินแล้วก็ซนเยจินด้วยค่ะ
โอ้โห เป็นการประกาศแต่งงานที่เขย่าวงการบันเทิงนะ เป็นการประกาศแต่งงานที่ ดังสนั่นโซเชียลไปเลยนะคะอ่ะเรียกได้ว่าก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็แอบอิจฉาเบาๆล้อเล่นนะคะ แสดงความยินดีกับฮยอนบินแล้วก็ซนเยจินด้วยนะคะ I love you both และทั้งสองคนค่ะ หนุ่มคนนี้แฟนๆบ่นคิดถึงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกรายการทีวี แล้วก็ไม่ได้เห็นทางหน้าจอ หรือว่าวาไรตี้รายการเกมโชว์ใดๆเลยนะคะ ยุกยอมก็อตเซเว่นหรือว่ายุกยอมแห่งออมจีนะคะ ล่าสุดนะคะได้มีการอัปเดตว่าเขานั้นได้มีการซุ่มซ้อมคอนเสิร์ตนะคะ เพราะว่าจะมีคอนเสิร์ตสามเมืองที่เยอรมนีในฐานะศิลปินฮิปฮอปค่ะ
สยบทุกดราม่าเมื่อค่ายต้นสังกัดของคิมยุกยอมหรือว่ายุกยอมก็อตเซเว่นอย่างค่ายออมจีออกมาประกาศว่ายุกยอมจะมีการทัวร์คอนเสิร์ตที่สามเมืองของประเทศเยอรมันค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะมีแฟนคลับบ่นคิดถึงหนุ่มยุกยอมว่าหายหน้าหายตาไปเลยนะจ๋าไม่มีการอัปเดตผลงานและไม่มีการออกรายการวาไรตี้ใดๆเลยจ้าจนมีข่าวลือว่าอาจจะพักงานไปเรียนต่อหรือเปล่านะแต่ล่าสุดค่ะทางค่ายต้นสังกัดอย่างออมจีได้ออกมาประกาศว่ายุกยอมจะมีทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศเยอรมันงานนี้ทำเอาแฟนๆชื่นอกชื่นใจ เจ้าตัวยุกยอมที่หายไปไม่ได้หายไปไหนจ้า แต่แค่ไปแอบซุ่มซ้อมคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองเป็นครั้งแรก และในฐานะศิลปินฮิปฮอปอีกด้วยแฟนๆ ก็เซเว่นนะคะ ได้ยินน้องแบมแบม spoil ว่าจะมีการ comeback ของวงนั้น ตอนนี้ก็ไปเชียร์ยุกยอมทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวในฐานะศิลปินฮิปฮอปกันก่อนละกัน ส่วนเรื่องการ comeback ของวงหรือไม่อะไรยังไง อันนี้ก็ต้องรอต่อไปนะจ๊ะโฟโฟก็รอเหมือนกันนะอะแม่ไทยก็อยากจะบอกหนุ่มยุกยอมว่าอย่าลืมไทยแลนด์แดนเมียหลวงนะจ๊ะสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ก็แวะมาหาแม่ๆด้วย ตอนนี้แม่ไทยก็อิชชี่แม่เยอรมันจะแย่อยู่แล้วค่ะ หลังจากที่ยุกยอมนะคะหมดสัญญากับ เจ วาย พี นะคะมาต่อสัญญากับออมจีก็จะมีดราม่าจากแฟนๆ K-pop แหละ เพราะว่าหวังว่าย้ายค่ายมาก็อยากจะให้ค่ายใหม่เนี่ยดันน้องมากกว่านี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าออมจีนะคะเป็นค่ายฮิปฮอปค่ะให้อิสระแก่ศิลปินในค่ายมากๆค่ะ อยากทำก็พร้อมดันสุดพลังแรงเกิด ไม่อยากทำก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะ เลยทำให้มีการถกเถียงของแฟนคลับในช่วงก่อนหน้านี้นะคะอ่ะยังไงแม่ๆไทยก็เป็นกำลังใจให้ยุกยอมในการทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศเยอรมนีด้วยนะคะ
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับยุกยอมด้วยนะคะ ที่ได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวในฐานะศิลปินฮิปฮอปได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก และก็ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็ happy สุดๆแล้วล่ะค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลคือ สามสี RECAP ประจำค่ำคืนวันศุกร์ค่ะ อัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศได้ที่นี่ที่เดียว เพจข่าวสามสีออนไลน์สำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night Good night ค่ะ